สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam536 ครับในการเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเรียกได้ว่าเวลาเราดูสเปคของตัวรถมันมีความใกล้เคียงกับรถยนต์สันดาปอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีข้อแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆที่เราต้องรู้เพิ่มเติมครับมันจะมีตัวอักษรบางตัวที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว kW kWh ตัว V นะฮะซึ่งเป็นค่าหลักๆที่เราควรทราบว่าเขาคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายกันแบบง่ายๆยกตัวอย่างให้ทุกท่านได้เข้าใจกันแบบง่ายๆอย่างแน่นอนครับสำหรับสเปคของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกับรถยนต์สันดาปมากๆเลยเขาก็จะมีตัวแรงม้าแรงบิดบอกเหมือนกับรถยนต์สันดาปเลยครับแต่สิ่งที่ใหม่สุดๆสำหรับสเปคตัวรถนั่นคือเรื่องของ Battery แรงดันสูงนั่นเองครับซึ่งตัวสเปค Battery แรงดันสูงของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะใช้เป็นศัพท์ทางเทคนิคเหมือนกับศัพท์ทางไฟฟ้าเลยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันให้เข้าใจแบบง่ายๆเปรียบเทียบกับรถน้ำมันรวมไปถึงเปรียบเทียบกับของใกล้ตัวกันเลยเอาแบบให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจกันอย่างแน่นอนนะฮะในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยค่าที่เขาบอกกับเราเนี่ยเขามักจะบอกเป็นค่าหน่วย kW นะครับหรือหน่วยกิโล Watt นั่นเองซึ่งหน่วยกิโล Watt เนี่ยสามารถแปลงให้เป็นหน่วยแรงม้าได้แล้วก็ตัวสเปคของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็มีสเปคของตัวแรงบิดเป็นนิวตันเมตรอยู่แล้วก็เหมือนกับรถยนต์สันดาปเลยผมจะขอยกตัวอย่างสักรถรุ่นหนึ่งแล้วกันนะฮะอย่างเอาใกล้ตัวผมเลยผมใช้ NETA V ใช่ไหมตัว NETA V เนี่ยสเปคมอเตอร์ของเขาจะอยู่ที่70 กิโล Watt แรงบิดของเขาก็จะอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรส่วนแรงม้าเนี่ยก็เอาตัวกิโล Watt แปลงออกมาเป็นหน่วย HP หรือ horsepower ได้เลยก็จะแปลงออกมาได้อยู่ที่ 95 แรงม้านั่นเองซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวเลขของแรงม้าแรงบิดเนี่ยเหมือนกับตัวของเครื่องยนต์ในรถยนต์สันดาปเลยทีนี้ตัวของ Battery เนี่ยถือว่าเป็นของใหม่นะฮะเพราะว่าจะใช้คำศัพท์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเมื่อเปรียบเทียบกับตัวของรถยนต์สันดาปเลยตัวค่าที่เขาบอกมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 3 ค่านะครับในส่วนของตัว Battery ที่เราต้องรู้นะครับตัวแรกคือ kWh นะครับเป็น K เล็ก W ใหญ่ และก็ตัว H เล็ก อันที่ 2 ก็คือตัว V นะฮะคืออะไรนะครับ kWh เนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ากิโล Watt อาวหรือกิโล Watt ชั่วโมงในภาษาไทยนั่นเองเป็นค่าที่เอาไว้บอกความจุ Battery อันนี้ผมขอพูดแบบง่ายๆเลยนะครับทายให้แบบเข้าใจง่ายๆก่อนนะฮะ kWh เนี่ยก็คือเหมือนปริมาณของไฟฟ้านะฮะเอาไว้ให้เห็นภาพเลยกันก็คือสมมุติว่า 10 kWh หรือ 10 กิโล Watt อาวหรือ 10 กิโล Watt ชั่วโมงเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับมีน้ำมัน 10 ลิตรอะไรอย่างนี้สมมติว่ารถยนต์รุ่น A มีความจุ Battery อยู่ที่ 40 กิโล Watt อาวรถยนต์รุ่น B มีความจุ Battery อยู่ที่ 70 กิโล Watt อาวแตกต่างกันแบบไหนเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับสมมุติว่า อันนี้คือ Battery นะครับอันนี้เป็น Battery ขนาดความจุอยู่ที่ 40 กิโล Watt อาวนะอันนี้คือ Battery นะเนี่ยก็คือไซส์ของตัวแบตเขา เมื่อเราอัดไฟฟ้าเข้าไปเต็มเนี่ยก็คือความจุไฟฟ้าเต็มจะอยู่ที่ 40 กิโล Watt อาวนะอันนี้คือตัวแรกนะครับส่วนตัวที่2นะครับจะเป็น Battery ขนาด 70 กิโล Watt อาวเห็นได้ว่านี่ก็จะเป็น ขนาดเนี่ยใหญ่กว่าอย่างชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกันคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ ขนาดเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับตัวของ Battery 70 kWh เนี่ยก็คือจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าซึ่งทำให้เขาเนี่ยเก็บไฟฟ้าได้มากกว่าและที่สำคัญเลยก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าด้วยอย่างชัดเจนนะครับส่วนน้ำที่อยู่ในขวดเนี่ยอันนี้ผมจะสื่อให้เห็นถึงปริมาณไฟฟ้าที่อยู่ในตัว Battery นั่นเองนะครับสมมุติว่าแบตตัวนี้ความจุอยู่ที่ 70 kWh แต่ว่าไฟฟ้าเหลืออยู่ประมาณ 40% ก็หมายความว่าเนี่ยปริมาณไฟฟ้าคงเหลือเนี่ยก็คือเหลือประมาณนี้ไม่ได้เต็ม 100% ถ้าเต็ม 100% ก็มีอยู่ 70 kWh แต่ถ้าเกิดเหลือ 40% เนี่ยก็อาจจะเลสเซเหลือสักประมาณ 30 kWh เป็นต้นนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ Battery นะฮะถามว่าทำไมผมต้องยกตัวอย่างเป็นขวดน้ำกับน้ำเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะฮะเราไม่สามารถมองเห็นว่าอันเนี้ยเรามีไฟฟ้าอยู่เท่านี้เรามีไฟฟ้าอยู่เท่านี้เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่มีรูปนะฮะแต่ว่าเวลาเกิดไฟฟ้าเคลื่อนที่เนี่ยเราจะเห็นได้อาทิเช่นอย่างเจอฟ้าผ่าเป็นต้นหรือมีไฟฟ้าสถิตไฟแป๊บขึ้นมาเนี่ยเราเห็นไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดเขาอยู่ในที่กักเก็บเนี่ยเรามองเห็นเขาแบบนี้ไม่ได้นะครับผมเลยขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างเป็นกระบอกน้ำขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำเนี่ยเหมือนไฟฟ้านะครับทุกท่านจะได้เห็นภาพง่ายๆนะฮะทีนี้ค่าถัดมาที่มีนะฮะนั่นคือค่า W ใหญ่แล้วก็ H เล็กนะครับหรือ Watt hour นั่นเองนะหรือ Watt ชั่วโมงอันนี้ก็จะเป็นหน่วยย่อยลงไปของ kWh นะฮะก็1 kWh เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1,000 Watt hour นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นค่าย่อยของเขานั่นเองนะสำหรับศัพท์ที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างจะเป็นน้ำ1ลิตรเป็นต้นนะน้ำ1ลิตรเนี่ยก็คือมีน้ำที่เป็นหน่วยย่อยอยู่ที่ 1,000 มิลลิลิตรนั่นเองนะก็คือคล้ายๆกัน 1,000 มิลลิลิตรก็เหมือน 1,000 Watt hour 1 kWh ก็เหมือน 1 ลิตรอะไรอย่างนี้นะครับเอายกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับทีนี้ถัดมาในเรื่องของค่าแรงดันไฟฟ้าหรือค่า Volt นั่นเองค่า Volt เนี่ยก็คือค่าแรงดันไฟฟ้านะครับยิ่งแรงดันสูงเนี่ยค่า V เยอะๆค่า Volt เยอะๆเนี่ยก็หมายความว่าไฟฟ้าก็ยิ่งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวของ kW นะครับ K เล็ก W ใหญ่เนี่ยก็คือค่าของกำลังไฟฟ้าซึ่งมันเอาไว้บอกหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัวของสเปคตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนรวมไปถึงกำลังไฟที่ใช้ในการชาร์จเข้าสู่ตัวของ Battery รถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับสรุปแบบรวบรัดง่ายๆเลยนะฮะ ไฟฟ้า 1 หน่วยหรือ 1 kWh หรือ 1 kW ชั่วโมงเนี่ย ก็เหมือนกับน้ำมัน 1 ลิตรนะฮะ 1,000 Watt อาวก็คือ 1 kWh นะอย่างนี้นะฮะแล้วก็ค่า V หรือค่า Volt ก็คือค่าแรงดันไฟฟ้านั่นเองนะครับยิ่งสูงมากไฟก็ยิ่งแรงมากนั่นเอง
ต่อมาคือค่า A ครับ ค่า A คืออะไร ค่า A คือสิ่งนี้ฮะ ค่า A ก็คือ กระแสไฟฟ้าเหมือนกระแสน้ำที่กำลังไหลอยู่ตอนนี้ อย่างตอนนี้ผมกำลังสาธิตวิธีการชาร์จแบบ AC นะฮะเนี่ย เราชาร์จ AC ใช่ไหมอันนี้คือเครื่องชาร์จ AC แล้วก็นี่ กระแสไฟฟ้าที่วิ่งผ่านเครื่องชาร์จ AC จะเห็นได้ว่า มันจะไฟเนี่ยวิ่งมาไม่เยอะนะครับ และอันนี้ก็คือตัวอย่างของ Battery นะฮะที่กำลังชาร์จไฟแบบ AC ก็จะเห็นได้ว่า ตัวไฟฟ้าเนี่ยก็จะค่อยๆขึ้นมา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 นะฮะโดย ความเร็วของกระแสไฟฟ้าที่วิ่งมาเนี่ย ก็คือค่า Volt นั่นเองนะครับ โดยปริมาณไฟฟ้านี่ก็คือ กิโล Watt อาวนะ น้ำที่ไหลมาเป็นเส้นเมื่อกี้ก็คือค่ากระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของนี่ฮะเห็นไหม ความเร็วของกระแสไฟที่ไหลมาเนี่ยก็คือค่า Volt นั่นเองครับ
เวลาเราชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยสมมุติว่าคุณดูแอปชาร์จรถ ในแอปชาร์จรถเนี่ยก็จะบอกแค่ว่าตอนนี้กำลังไฟที่วิ่งเข้ามาที่ตัวรถเราเนี่ยเป็นค่ากี่กิโล Watt ซึ่งกิโล Watt มาจากค่า A คูณกับค่า V หรือ Amp คูณกับ Volt นั่นเองนะครับโอเคสรุปรวบรัดแบบง่ายๆเลยนะครับไฟฟ้าเนี่ยก็เหมือนกับน้ำมันนะฮะตัวความจุไฟฟ้าใน Battery ก็เหมือนกับถังน้ำมันนะครับแล้วก็ความจุไฟฟ้าก็คือปริมาณไฟฟ้าที่อยู่ใน Battery นั่นเองตัวเนี้ยเขาใช้ค่าวัดเป็นกิโล Watt อาวหรือหน่วยลิตรที่อยู่ในตัวน้ำมันนั่นเองนะฮะคล้ายๆกันเนาะแล้วก็แรงดันไฟฟ้าหรือค่า V เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับแรงดันของน้ำว่ามามากน้อยแค่ไหนนะครับอาทิเช่นแรงดันมา 400 Volt เนี่ยก็จะมี แรงดันไฟฟ้าที่น้อยกว่า 800 Volt นั่นเอง โดยสูตรที่เราเจอบ่อยมากๆนั่นคือสูตร Volt คูณ Amp เท่ากับ Watt นั่นเอง แล้วก็ตัวของการชาร์จ สมมติชาร์จ AC เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกำลังไฟอยู่ที่ 6.6 kW เนี่ยการชาร์จก็จะช้ากว่า DC ที่รับไฟอาจจะเริ่มต้นที่ 50 kW เลยทีเดียว DC เนี่ย 50 kW ก็คือชาร์จได้แรงกว่าตัวของ 6.6 kW นั่นเองนะฮะ ก็เอาง่ายๆถ้าเกิดเราไปชาร์จรถเนี่ยเรามองหาตัวเลข kW สูงๆไว้ก่อนเลยนะ kW ยิ่งสูงก็ยิ่งชาร์จได้เร็วมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ขีดจำกัดสูงสุดของตัวรถคุณด้วยว่ารับไฟได้สูงสุดแค่ไหน สมมุติว่ารถของผมเนี่ยรับไฟ DC ได้สูงสุด 50 kW แต่ผมไปชาร์จที่ตู้ DC 120 kW ยังไงแล้วรถผมก็รับไฟได้สูงสุดแค่ 50 kW อยู่ดี แต่ถ้าเกิดคุณเอารถที่รองรับการชาร์จ DC ได้สูงสุด 250 kW ไปชาร์จที่ตู้ DC 120 kW ยังไงแล้วรถของคุณก็รับไฟได้สูงสุดแค่ 120 kW เพราะว่าตู้นั้นมีกำลังในการชาร์จสูงสุดแค่ 120 kW นั่นเองครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Paknam536 ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ